นะครับนี่คือพระเอกเทพบัญชา หอมหวนสองนะครับ รับบทเป็น มหินทราช ครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับท่านจะพบกับพระเอกโล่พระราชทานณัฐพลหลานหอมหวน พระเอกไม้สุปกรณ์ อรุณสอง
วัดพนัญเชิงวรวิหาร โบราณกล่าวไว้ มีหลวงพ่อโต องค์ใหญ่ อยู่ในไทย ในถิ่น ศาลเจ้าแม่ ที่ดอกมา ใคร ที่อยากสมหวัง จะขอความรัก กี่ครั้ง ก็ได้สมดังทวิน งานสมโภช700 ปี ได้จัด พิธีขึ้นมา ประชาชน ทั่วหน้า ให้ความศรัทธา มีสิ้น เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ลือกิตติศัพท์ อยู่คู่กับ แผ่นดิน
ครับนี่คือพระเอกเทพบัญชาหอมหวนสองนะครับ
อารมณ์
วันนี้มาเป็นศิลปินรับเชิญนะครับให้กับพระเอก บุญส่งธงชัยนะครับหรือพระเอกยิ้มเก๋ เอธงชัยนะครับลูกหลานชาวจังหวัดอยุธยานะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับ ด้านหน้าเวที นะครับยังให้ความรัก กับพระเหนุ่มเทพบัญชานะครับมาเป็นเวลาหลายปีนะครับ
คุณอาจารย์พยงครับจากซอยเรวดีครับนนทบุรีขอบคุณพี่ฉลวยนะครับมาจากลำลูกกานะครับ
ครับขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับขอบคุณคุณพี่ฉลวยนะฮะ ทำกับข้าวอร่อยมากนะ
ขอบคุณอาจารย์นวลครับมาจากวงเวียนพระราม 5นนทบุรีนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพี่นวลนะครับนี่คือแฟนคลับ
ขอบคุณคุณน้องเอ็นนะครับมาจากบุกทองนะครับ
ครับเลยนะ
ขอบคุณคุณลำพานะครับที่ถึงไม่สบายมาไม่ได้ก็ยัง เมตตาฝากรางวัลน้ำใจมาให้นะครับ
ครับนี่คือพระเอกเทพบัญชานะครับยังเป็น ที่รักและชื่นชอบนะครับกับ แฟนคลับนะครับทุกๆคนนะครับ
วันนี้ถึงจะนอนน้อยนะครับแต่ก็เต็มใจมาช่วยบุญส่งธงชัยนะครับน้องเอ เมื่อคืนชมกีฬาดึกไปหน่อยนะครับ <laughs> แมนยูทำเจ็บปวดแล้วกันนะครับนอนไม่หลับเลย ข้าพเจ้าครับผมบอกกันแล้วผมเบลอนะวันนี้
ครับอาจจะนอนน้อยนะครับพระเอกเทพบัญชา
มหินทราชพี่ชายคนโตน้องชายของเราคือวิเชียรรัตน์ และก็น้องต่างมารดาคือ อาฆาตบนเทียน ถึงแม้ว่าข้าพเจ้า จะเป็นกษัตริย์ แต่ก็มิได้ นอนอยู่เฉยอย่างสุขสบาย คอยออกตรวจตราดูแลความเดือดร้อน หรือมีเหตุร้ายภายในเมืองตลอดเวลา ด้วยฐานะพี่คนโต จึงต้อง เหนื่อยกว่าน้องๆ
ครับนี่คือพระเอกเทพบัญชานะครับในบทของมหินทราช
แฟนชาวพุทธเมืองอยุธยา ผมเทพบัญชา นั้นได้มา คำร้องมารับเชิญบุญส่งธงชัย มาชม ไกลๆจะติดใจ รับรอง ไหว้หลวงพ่อโตเป็นร่มโพธิ์ที่บูชา ให้ความศรัทธาผมเทพบัญชาหอมหวนสองเชิญแฟนดินแดนธรรมะ มาร่วม บุญนะมาไหว้พระปิดทอง ทุกคนที่มาในดินแดนวัดพนัญเชิงแห่งนี้กลับไปก็จะมีแต่โชคลาภความสุขสบายออกตรวจอาณาเขตดีกว่า ว่าจะมีเหตุร้ายสิ่งใดหรือไม่
ช้าก่อนค่ะ
เป็นเวลาเดียวที่พระหลานหลวงดาริน
เจออีกแล้วพระหลานหลวงวาริน
ทำไมวันนี้หนูรู้สึกว่ามันไม่เข้าข้างหนูเลยอะ โอ๊ย
มีอะไรหรือข้าหลวงดาริน
ช้าก่อนไหมคะพระองค์ที่หม่อมฉันเนี่ยมาดักหน้าพระองค์ไว้เนี่ยหม่อมฉันมีเรื่องร้อนรุ่มตกใจอยากจะมาถามเพคะ มีเรื่องร้อนรุ่ม
ดารินใส่ทองเส้นเบ้อเร่อยังมีเรื่องกลุ้มใจอีกเหรอ
กุ้ง
ข้าพเจ้าเป็นเจ้าไม่มีอะไรติดคอเลยตอนนี้
พระองค์ก็พูดไปเพคะ
มีทองอยู่เท่าหนวดกุ้งพอเห็นทองขึ้น40,000รีบไปขายเลยไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
ก็คือว่าพระองค์เนี่ยก็เห็นหม่อมฉันมาตั้งแต่เบเบะแล้วใช่ไหมเพคะ
ใช่เลย
ตอนเนี้ยหม่อมฉันเนี่ยเริ่ม
เห็นดารินมาตั้งแต่
แต่เท่านี้
ขาเท่าหนวดกุ้ง
และตอนนี้
ตอนนี้ขาเท่าโต๊ะสนุกแล้ว
โอ้โห พระองค์บูบี้บูแบนหม่อมฉันมากเลยนะเพคะทีนี้กำลังฮิตนะเนี่ย ไซส์นี้เป็นไซส์ฮิตนะเพคะพระองค์
ฮะ
ไซส์นี้ไซส์ฮิตเพคะ
แล้วมาหาข้าพเจ้ามีธุระอะไรหรือ
โอ้ยตั้งแต่หม่อมฉันโตเป็นสาวพี่น้องหม่อมฉันก็รู้สึกว่าหม่อมฉันนี่
อะไรนะ
เหงาเพคะเหงา
เหงา
โอ้ยเหงาต่อนะเพคะ
เป็นอะไรอีกอ่ะ
ฉันก็รู้สึก
นี่
น่า
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะ
หม่อมฉันก็รู้สึก หงุดหงิดอ่ะหงุดหงิดเพคะพระองค์
โอ้ ย ข้าพเจ้าก็หงุดหงิดเหมือนกันอากาศก็ร้อนตอนนี้
พระองค์เพคะพระองค์ลองไต่ตองตัวของดารินเนี่ยว่ามีแฟนได้หรือยังเพคะพระองค์
โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้มีได้แล้วจะมีจริงอ่ะมีได้แล้ว
มีได้แล้วเหรอ ดารินเนี่ยไม่พูดมากแล้วเพคะพระองค์ดาคือว่าดารินน่ะ รักองค์ทางผัวเพคะ
ดาริน
ชัดเจนแล้วหรือยังเพคะพระองค์
ข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์ สักวันหนึ่งก็ต้องมีคู่ครองอย่างแน่นอน แต่บัดนี้นะ ยังห่วงบ้านเมือง
โอ้
ยังห่วงน้องๆอยู่
โห
ยังไม่อยากมีคู่ครองทำให้เป็น
เนี่ย
กังวลใจ
เล่นเป็นคำนี้ที่ดารินใส่มาแล้วอย่างถี่ถ้วนเลยเพคะ องค์น้องทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาเนี่ยดารินเนี่ยไม่หมักปองเลยเพราะดารินเนี่ยชอบรุ่นใหญ่เพคะเขาบอกว่าคนแก่มีแต่อุ่นใจจริงไหมเพคะพระองค์
มันก็จริงเป็นความคิดที่ถูกต้องแต่ข้าพเจ้ายังไม่พร้อมนะสิ
ทำไมล่ะเพคะแต่หม่อมฉันพร้อมแล้วนะ
ห่วงบ้านห่วงเมืองมากกว่า
ไม่ต้องห่วงเพคะ
เอาไว้ อีกปีครึ่งค่อยมาคุยกันอีก2 ปีอะ
เอาเดี๋ยวนะเพคะ
ช่วงมีบอลโลกอะไรมาขอเลยอาจจะสำเร็จ
แต่งตัวมาแม่หัวปานดาลาโกแต่งตัวมาแม่หัวปานดาลาโกสิโกหัวโชว์ แท้น้องอายต้องบอยากอายตอนโต ต้องบอยากอายตอนโตนางผู้สาว
เอาหน้าพูดคำเดียว
กางเกงในสีขาวคือเป็นอายแท้น้องโอ้ และนาย กางเกงลีวายสวยแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายสวยแต่ใส่น้องอายตุ้มใส่แบบสไตล์ยัดมาพอเสียงน้องน้อง
รำคาญนะไป ถ้าโมโหจะเราสิพูดคำเดียวไม่รู้เรื่องเลย
อุตส่าห์เอาเพลงใหม่มาร้องแล้วนะเนี่ย
เพลงใหม่ฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้แล้วมาคนเดียวด้วยหรือเปล่าเว้ยคะมาคนเดียวไหมคะ
คนเดียว
โอ้โหแบบนี้สบายเลยหนูกลับด้วยได้ไหมอ่ะ หล่อจัง
ลิ้นดีด้วยเว้ย
เจอ หน้าจังหลักหล่ออะไรอย่างนี้ น่ากอดนะลูกนะฟ้าไม่ใช่หนังฟ้าจะที่ฝันสิมี ถึงน้องที่ไม่หอมอัดแต่ถ้าพี่ได้ฝันจะบอกว่าฝันดีดี
ทำยังไงดีเว้ย
ฟัง สิพี่ ลองฟังสักทีสิพี่ ถ้าพี่ได้
ความจริงเนี่ยเราว่า
ฝันแล้วจะบอกว่ามัน
รุ่นนี้แล้วอวบๆไม่ชอบแต่ว่าแหมมันติดขัดอะไรบางอย่าง
ดีดี หน้ากองโยกแค่ดูนะ เต้านี้ ตะเกียบตากองคนแข่งจากเอามีที่แข็งเลือดโอ้โห
ชอบเพลงนี้ก็ไม่บอก
เชิญเชิญครับ
ฟังไม่ได้เลยใช่ไหมเอากลับบ้านได้ไหมแม่
เอาแล้ว
แม่หนูกลับบ้านเลยนะ อนุญาต
ยกให้ปั้มเต็มที่นี่เดี๋ยวดูลีลาของพระเอกเทพบัญชาหน่อยนี่เป็นไงหนูเป็นไงนี่
ยังไหวนะแม่นะ จะเอามีดที่แทงเลือดคงแดงเลือดดี
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ต้องมีใครห้าม
อ่ะ เต้นแบบนี้ต้องใช้ไรที
นี่พูดไม่รู้เรื่องใช่โมโหนะเนี่ย ฮะ
จับสิ
จับอะไร โอ้ย
ทำไมอ่ะ
เสียยุคเดียวนี่แหมไม่ใช่เป็นหลานเอกธงชัยนะสงสัยไม่รอดนะ
จับสิจับสิจับสิ อย่างนี้พี่ไม่สนบ้างเลย
จ๋าจ้า
จับสิพี่ต้องออกมือ สาวนั้นจับ มี
เฮ้ย
ไม่น้องไม่ต้องกลัว
อ่า
รับรองชัวร์จะไม่ช่วยดี
เฮ้ยจ้า
จับ ไม่ต้องตีจับ
นี่ทนไม่ไหวเลยเนี่ยฮะ
เด้ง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 
ฮ่าเฮ้ย
เอาแล้วนี่
เฮ้ย
ไงนี่เคลิ้ม
เฮ้ย
เทพบัญชาเคลิ้มแล้วตอนนี้
รีบมาจับเร็วๆ
แน่แน่
พอจะเฉียดถอยเลยฮะ
เฮ้ย
ทำเองจะไปทอดใจเขา
นี่ถ้าจริงๆเห็นนี่ก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอก
หรอ
ว่ายังไงพูดไม่รู้เรื่องยังไงโอ้โห
โอ๊ย
ต้องโดนฝ่ามืออรหันต์
ทำเป็ นถ้าเต้นตัวหรือพี่ว่ากลัวนะไม่กล้า ทำไมอ่ะ
เหลือเกินจริง
หนูเต็มที่สุดๆแล้วนะเนี่ย ทำไมล่ะไหมคะ คิดจะห่างเห เสน่หา ไม่รู้ภาษามาเลไซ น้องมาแต่ไต่ใหญ่พี่ไม่ตอบ น้องมาแต่ไต่ใหญ่พี่ไม่ตอบหรือว่าพี่น่าจะชอบผู้ชายใช่ไหม ใช่ไหมแม่ครับผมยั่วขนาดนี้แล้วเนี่ย แม่เขาไม่เอาหนูอ่ะ
พูดได้ไงคำนี้ฮะ ถึงพี่เป็นหนุ่ม ไหวทอ
วัยนี้แหละหนูกำลังปลื้มเลย
ง ก็คึกขนองไม่หยุด ไม่ใช่แต๋ว
ไม่จ๊ะ
ไม่ใช่ตุ๊ด
แล้วเป็นไรจ๊ะ
ให้ใคร มาพูดเสียหาย เพราะ พี่นั้น มี ทีเด็ด มองใคร ต้องเสร็จ ทุกราย
จริงหรือเปล่า
มีแต่จะสนหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
รักหรือไม่รัก ไม่รักบอกฉันปั้งแล้วนะพี่คะผม
เอาละครับ
ปั้งนะพี่คะ
ยังไงดี
ฟังก็หนีดิ
อย่าหนีนะ
ต้องหนีไป
ในเมื่อ ดารินพระหลานหลวงมีใจรักต่อมหินทราช ครับนี่คือบทบาทการแสดง จากพระเอกเทพบัญชาในบท ขององค์จอมกษัตริย์มหินทราช ครับย้อนกล่าวถึง